มาเลยครับเพื่อนๆสมาชิกครับ วันนี้เจ๊ปูจัดรถ Toyota Tiger สองจุดห้า E ปี สองพันหนึ่ง ตัดสดเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โหครับ รถสวยๆ งามๆ สไตล์ไทเกอร์นะครับ รถยอดนิยมในตำนาน ต้องบอกว่าคันนี้เดิมๆทั้งคันเลยนะครับ สนใจรถจอดอยู่สมุทรปราการครับ มีบริการขับรถไปส่งหน้าบ้านให้ถึงที่เลยนะครับเพื่อนๆ สนใจด่วนๆเลยนะครับวิดีโอคอลดูทุกซอกทุกมุม ทุกน็อตทุกรายละเอียดได้เลยครับ ถ้าอยู่ไกลนะ ถ้าอยู่ใกล้สมุทรปราการก็ขับรถมาดูได้มาทดลองขับกันได้ครับ เป็นราคาแบ่งปันครับ พูดคุยราคากันก่อน คันนี้ขออนุญาตขายตัดสดเท่านั้นนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลดได้เล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ สวยๆ งามๆ เดิมๆ เลยนะครับ ใครสนใจเอารถไปใช้งานต้องคันนี้ ที่นี่ครับต้องบอกว่าทำไมต้องซื้อรถกับเจ๊ปูครับ หนึ่ง. รถคัดสรร สอง. ราคาถูกกว่าท้องตลาด สาม. พูดคุยกันได้ สี่. บริการขับรถไปส่งครับ ส่วนใครที่ให้ไปส่งเนี่ยจ่ายส่วนหนึ่งอีกที่เหลือจ่ายหน้าบ้านเลยนะครับ วัดใจวินวินกันนะครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ ที่ผ่านมารถส่งมอบกันเยอะเลยครับ คันนี้ต้องบอกว่า แปดหมื่นเก้าพัน บาท ท้าทายใครหลาย ๆ คนนะครับ ที่ต้องการรถกระบะไปใช้งาน คันนี้ตอบโจทย์ แถมติดกล้องมองหลังมาให้อีกด้วยทันสมัยสุด ๆ สนใจ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ Tiger สองจุดห้า เดิมๆ รถบ้านยอดนิยมในตำนาน สนใจโทรด่วน